ครับ วันนี้มาพบกับเหรียญหลวงพ่อชม รุ่นมูลนิธิครับมูลนิธิรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อชมวัดตลุกนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญทองแดง มีอยู่3เนื้อเงิน เนื้อทองคำ แล้วก็ เนื้อทองแดง แต่ก็เคยเห็นมีนวะนะครับเนื้อนวะปี19ครับ ด้านหลังชัดเจนรุ่นนี้ยังไม่มีปลอมนะครับ เล่นหาสบายใจได้ พระหลักร้อยครับ มีประสบการณ์ครับ หน้าเขียนหลวงพ่อชมวัดตลุก อายุ75ปี นะครับ ด้านหลังที่ระลึกบุญธรรม มวิท มูลนิธิ รุ่น1 2519ครับ ยัน5